การจัดการศึกษาเพื่อขับเคลื่อนแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดนครนายกระยะ 5 ปี พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 จากความร่วมมือระหว่างหน่วยงานทางการศึกษาในการขับเคลื่อนแผนการพัฒนาการศึกษาจังหวัดนครนายกระยะ 5 ปี และเพื่อเป็นกลไกในการบูรณาการในการดำเนินงาน ให้เกิดผลสัมฤทธิ์เป็นรูปธรรม เพื่อนำไปสู่เป้าหมายของการพัฒนาด้านการศึกษาที่ยั่งยืน ตลอดจนเพื่อรองรับการพัฒนาประเทศได้ทุกมิติ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครนายก ได้สร้างการรับรู้ และนำไปสู่การขับเคลื่อนแผนการพัฒนาการศึกษาจังหวัดนครนายกระยะ 5 ปีดังกล่าว โดยมีผลการดำเนินงานในประเด็นที่เกี่ยวข้อง ดังนี้ การส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี เป็นสถานศึกษาที่มีภารกิจมุ่งพัฒนาผู้เรียน และขยายโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชน ได้เห็นความสำคัญกับการจัดการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำ รวมทั้งส่งเสริมการพัฒนาอาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำความรู้ความสามารถ และมีเจตคติที่ดีต่อการประกอบอาชีพ และทักษะที่พัฒนาขึ้น ไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพที่สร้างรายได้ได้จริง ให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ที่ประกอบอาชีพอยู่ ให้ได้รับการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพและการมีงานทำ จึงได้จัดทำโครงการกิจกรรมที่สนอง และขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวขึ้น ดังนี้ 1. โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ จัดการศึกษาอาชีพ เพื่อการมีงานทำที่สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถตรงกับเนื้อหาวิชาที่สอน ซึ่งมีทั้งภูมิปัญญาและวิทยากรภายนอก มีวัสดุและอุปกรณ์ที่เพียงพอ เหมาะสมกับเนื้อหาวิชา และให้เครือข่ายมีส่วนร่วม หลักสูตรที่เปิดสอนส่วนใหญ่ ใช้หลักสูตรที่พัฒนาโดยกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีการเพิ่มหรือปรับให้สอดคล้องกับบริบทของพื้นที่ เช่น หลักสูตรการทำลูกประคบ หลักสูตรการทำพรมเช็ดเท้า หลักสูตรการทำพวงกุญแจ หลักสูตรการทำหมี่กรอบ หลักสูตรการทำไข่เค็มสมุนไพร หลักสูตรการขยายพันธุ์ไม้ผล หลักสูตรการทำตัดเย็บเสื้อผ้า หลักสูตรการจักสานตะกร้าหวาย หลักสูตรการทำขนมไทย เป็นต้น 2. กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับผู้เรียน โดยการขับเคลื่อนด้วยกิจกรรม 3 ด้านประกอบด้วย 2.1 บูรณาการในหลักสูตรสถานศึกษา สาระการประกอบอาชีพ 2.2 จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และ 2.3 ศูนย์แนะแนวและให้คำปรึกษา เพื่อการเตรียมตัวเข้าสู่งานให้กับผู้เรียน เพื่อให้ได้วางเป้าหมายชีวิตในด้านอาชีพ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนในอนาคต การเพิ่มโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี ได้ให้ความสำคัญกับการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ส่งเสริมให้ประชาชนทุกช่วงวัย เข้าถึงการเรียนรู้ได้ตามความพร้อมและศักยภาพของบุคคล ทำให้เกิดความเสมอภาคและเท่าเทียมกัน นำไปสู่การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยสามารถติดตามเด็กตกหล่นและหลุดออกจากระบบ ให้มีโอกาสกลับเข้ามาเรียนอีกครั้ง หลักสูตรประวัติศาสตร์นครนายก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี ได้จัดทำสื่อการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย และประวัติศาสตร์นครนายก ในรูปแบบบทเรียนสำเร็จรูป เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้ พระราชกรณียกิจของพระราชวงศ์จักรี แสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีเจตคติที่ดีต่อบ้านเมือง เกิดความรัก และความภาคภูมิใจในชาติไทย รวมถึงท้องถิ่นบ้านเกิดของตนเอง ผ่านกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การพัฒนาที่ยั่งยืนด้านการศึกษา SDG 4 เป้าหมายหลักที่ 4 สร้างหลักประกันว่า ทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างครอบคลุมและเท่าเทียม สนับสนุนโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิต ซึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอปากพลี มีการดำเนินงานในประเด็นที่เกี่ยวข้อง ดังนี้ SDG 4.1 สร้างหลักประกันว่า เด็กชายและเด็กหญิงทุกคนสำเร็จการศึกษาระดับประถมและมัธยมศึกษาที่มีคุณภาพ เท่าเทียม และไม่มีค่าใช้จ่ายนำไปสู่ผลลัพธ์ทางการเรียนที่มีประสิทธิผล มีการดำเนินงานที่สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ทั้งระบบ สู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเตรียมความพร้อมผู้เรียนให้มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 SDG 4.4 เพิ่มจำนวนเยาวชน และผู้ใหญ่ที่มีทักษะที่จำเป็นรวมถึงทักษะทางเทคนิคและอาชีพสำหรับการจ้างงาน การมีงานที่ดี และการเป็นผู้ประกอบการ มีการส่งเสริมสนับสนุนตามกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน SDG 4.5 ขจัดความเหลื่อมล้ำทางเพศในการศึกษา และสร้างหลักประกันว่ากลุ่มที่เปราะบาง ซึ่งรวมถึงผู้พิการ ชนพื้นเมือง และเด็ก เข้าถึงการศึกษาและการฝึกอาชีพทุกระดับอย่างเท่าเทียม มีการดำเนินงานตามโครงการตรวจติดตามเด็กตกหล่น และหลุดออกจากระบบ ให้มีโอกาสกลับเข้ามาเรียนอีกครั้ง SDG 4.6 สร้างหลักประกันว่า เยาวชนทุกคนและผู้ใหญ่ในสัดส่วนสูง ทั้งชายและหญิงสามารถอ่านออกเขียนได้ และคำนวณได้ มีการส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือไทยสำหรับกลุ่มเป้าหมายนอกโรงเรียนและประชาชนทั่วไป SDG 4.7 สร้างหลักประกันว่า ผู้เรียนทุกคนได้รับความรู้และทักษะที่จำเป็นสำหรับส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืน รวมไปถึงการศึกษาสำหรับการพัฒนาและการมีวิถีชีวิตที่ยั่งยืน สิทธิมนุษยชน ความเสมอภาคระหว่างเพศ การส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งความสงบสุข ไม่ใช้ความรุนแรง การเป็นพลเมืองของโลก และความนิยมในความหลากหลายทางวัฒนธรรม และการมีส่วนร่วมในวัฒนธรรม เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน